อิดอยากได้ จี ที อาร์ อิดอยากได้ จี ที อาร์ สวัสดี ว่าไงหนุ่มรูปหล่อสวัสดีครับทำอะไรวันนี้
คันเดิมครับคันนี้
มาใครอ่ะ
มากับพ่อครับ
น่าอยู่ไหนอ่ะ
เออผมไปทานข้าวครับ
อ๋อ ช่วงนี้เป็นไงบ้างไปเกาหลีเมื่อไหร่
เดี๋ยวไปเมษาครับ
เมษาเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ใช่ พี่แมนไปด้วยได้นะ
ฮะ
ไปได้ไปด้วยได้นะครับ
ได้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะไปเมไปด้วยอะไรนะ
ไปด้วยได้ครับ
ไปด้วยได้
ได้แต่ว่าต้องจองผมมาก่อนเพราะว่าทุกครั้งผมจะพาพาผมไปด้วย
อ๋อ
ใช่พี่แมนก็บอกไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเกาหลีกันเพื่อไปดูโรเตอร์แข่งรถ เฮ้ยตอนนี้มันไม่อยากยืนกับโรเตอร์โรเตอร์หันมาดู มันหล่อ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะนี่ฮะ ผมยืนแล้วผมแบบโอ้ชีวิตชีวิตกูมองได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวโรเตอร์โรเตอร์นะ สุดยอดอ่า อันนี้เราเปลี่ยนแนวบ้างนะเปิด สวัสดีครับ ทำไมรถนายมันหล่อขนาดนี้ ฮะ สวัสดีครับถ้าอิดได้ จี ที อาร์ อิดอยากได้ จี ที อาร์ ซูปรา โรลส์รอย โรลส์รอย นี่ วัยรุ่นขี่โรลส์รอย จี ที อาร์ โอ้โห ชิบหายแล้ว แน่นเอียดแน่นเอียด สวัสดีครับ โอ้ จี ที อาร์ อิดอยากได้ จี ที อาร์ ครับสวัสดีครับ สวัสดี อยากได้ จี ที อาร์ อิดจะเอา จี ที อาร์ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ นี่บูธ อ้าวแล้วรถฟอร์มูล่าสามเขาไปไหนแล้วล่ะ เหลือแต่ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ อันนี้รถนะแจ่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลพิคาร์นี่ มองกี่ครั้งก็สวยอ่ะ ถูกปะ อันนี้ผมเป็นคนที่ชอบส่วนตัวนะสำหรับ สำหรับคนที่ชอบคือผมผมเองก็ชอบตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันจี๊ดจ๊าดอ่ะสามสามศูนย์เนาะ ก็เป็นรถที่ทำออกมาได้สวยเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันที่ผมชอบ ถือว่าเก็บงานมาได้เนียน ปัก
แมนครับเรายังไม่มีโอกาสได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้ โอเคครับ ว้ายสามโลเตอร์ แหมมันหล่อจริง Rocket Bunny เป็นมาสด้า นะ ใจกล้าทุนนิ่ง แต่จริงๆแล้วผมอะชอบ ชอบมิมิสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชอบมินิ มินิ มินิโคตรชอบเลย ไม่รู้ มันชอบเป็นงานส่วนตัว บอกไม่ถูก อยากได้แต่ไม่มีตังค์ ลมนิรภัยไม่ใช่ โอ้ พระเจ้าโคตรหล่อ นี่ ดูดิเขาเซตกัน เดี๋ยวนี้เขาเซตกันหล่อๆเพียบเลย
นะครับ ขอถ่ายรูปด้วยได้
ได้ครับยินดีครับ เรามาถ่ายคลิป นี่ สวัสดีครับ มาถ่ายให้ทางบ้าน เหนื่อยไหมยืนทั้งวันละ นี่ แต่อย่างนี้ดีกว่า โอ้โห เฮ้ยจริงผมผมชอบแบบ clean clean อย่างนี้มากกว่านะ มันดู clean clean ดี นี่สวัสดีครับ ถ่ายไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราเดินไปเรื่อยเปื่อยเอาตรงนะ พอเราเจอรถอย่างเงี้ยเยอะๆ เราไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็ได้แต่เดินให้ดูบรรยากาศ โอ้โห เอาตรงนะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไปเดินท่อเอ่อเป็นท่อแบบท่อสูตร เสียงเป็นแบบฟอร์มูล่าวันเลย วอดเสียงแบบซูเปอร์คาร์จริงๆ ในซูเปอร์คาร์สมัยก่อนก็เอาเครื่องนี้ใส่ด้วย แต่เราก็ไม่อยากพูดนะ <laughs> แต่แจ๋วว่ะ ทำดีๆ แจ๋วเลย ปะมีสองจังหวะกับเขาด้วย นี่
เหยียบยังไง เออเดี๋ยวโดนท่อละลายนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็เดินเรื่อยๆ เอาเท่าที่ได้นะ เอาเท่าที่ได้ว่ายังไง โอ้โห นี่ซินเวีย สวัสดีครับ ซินเวียพีลูด เอ็ม อาร์ ทู ไม่รู้จะมองไหน ถ้ามองถ้ามองเร็วๆ มันก็จะเวียนหัวใช่ไหม ก็ถึงบอกไงว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นเมืองที่ สุดอีกหนึ่งประเทศของโลกที่มีเรื่องของรถแต่งรถซิ่งนะ อย่างที่ผมไปอเมริกาที่บอกแล้วแม่งก็ กลายเป็นแบบทุกวันนี้เราก็ในอเมริกามีเมืองไทยก็มีถ้าไม่รวม muscle car นะ ถ้าไม่รวม muscle car เมืองไทยแม่งก็มีเกือบหมดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะรวมถึงซุปเปอร์คาร์ อันนี้ก็จะโชว์ไฟ backfire backfire แล้วก็เดินไปเรื่อยโทษนะครับ นี่ เมืองไทยแม่งของแต่งบอกเลยว่าโคตรเยอะ เยอะชิบเป่ง เดินไปเรื่อยฮะ โคตรหล่อเลย สวัสดีครับ Special One แหมหล่อจริง คือผมจะเดินไปตรงไหนดี เดินไปตรงนี้ดีกว่า สวัสดีครับ ได้สวัสดี เย็นสุดๆเย็นแค่ไหน
เย็นเย็นเย็นมากเย็นจนชุ่มฉ่ำเย็นจนเปียก
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน จะใส่อะไรไม่ดีลักอย่างสวัสดีสวัสดี เลิกกี่โมง แต่คนแห่เข้ามาอีกหรือว่า คนยังแห่เข้ามาอยู่เลย ปีปีหน้าต้องใหญ่กว่านี้อีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ฮะ
อินเทอร์เน็ตล่มไหม
ล่ม ไลฟ์ไม่ได้แล้ว วิดีโอ เนี่ยเราก็มาดูสั้น ยังไงยังไง
ครับพี่
โอ้ยอยากว่าจะยืมไปขับไม่เอาแล้วรถติด
แน่นมากพี่
คนเยอะเกิน
ใช่ไปลองมาแล้วแน่นมาก
รถตีตะขาบเราล่ะ เดี๋ยวจะต้องเอามาทำใหม่แล้วนะเอามาเลื้อมาล้างแล้วมาถ่ายคลิปกันหน่อย
อ๋อได้พี่ได้พี่จัดไปครับ
โอเค นี่ เฮ้ย เฮ้ย ร้อนไม่ไหว นี่ นี่ มันต้องสะอาดขนาดนี้ เอาตรงนะสะอาดกว่าห้องนอนผมอีกอะ วิ่ง ดูสิ ขนาดขอบขอบยังไม่มีคราบเลย ต้องอย่างเงี้ยสายโชว์ของแท้ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยนี่อีกคันหนึ่ง นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่ง นี่ แม็กควีนไรนิ่ง อย่างเงี้ย อัปเกรดอัปเกรด ตัวอัปเกรด รถที่เด็กๆชื่นชอบแล้วเราก็ถ่ายเด็กไม่ได้ด้วยสวัสดีครับ ฮะ จ๋าสามร้อยเนี่ย ห้องห้องเครื่องโคตรสะอาดสวัสดีครับ ห้องเครื่องโคตรสะอาดเลยอะ สะอาดแท้ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ ห้องเครื่องสะอาดมาก โอ้โห part แล้ว part อย่างอย่างหล่อ สีโคตรเด็ดเลย นี่ต้องอย่างนี้สามโล โอ้ยลองซีด พี แอนด์ ซี กระราด นี่ รอรอ โทษครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จี ที อาร์ ทั้งหมดเลย ไปถึงนู้นเลย ซึ่ง จะใช้คำว่าเราอยากได้อิดอยากได้ จี ที อาร์ คงไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวเยอะจัด ได้ครับ สวัสดีครับ มันสะอาดกว่าห้องเครื่องห้องนอนผมแล้วเนี่ยฮะ
ที่อยู่ที่โปรโปรต้นไม้ไง
อ๋อ เฮ้ย
เจอ
เอาจริงเหรอ
ปีใหม่
เจ้าอะไรวะเนี่ย ฝาหลังปิดเต็มเลย ไม่มีเปิด ผมว่ารถมันเตี้ยเปิดไม่ได้แล้วล่ะไม่เป็นไร แต่ข้างในถือว่าโคตรสวย แล้วห้องนี่เคลือบคาร์บอน ซึ่งเราเคยเห็นไปแล้วเป็นคาร์บอน ผมบอกแล้วว่าประเทศไทยนี่เป็นแหล่งรวมเลย นี่ฝาใสแล้วเนี่ย ฝาใสกิ๊กเลย ไอ้ยะน่ารักว่ะ อันนี้น่ารักว่ะ โอ้ น่ารักจริง เด็กยุค เก้าสิบ เลยอันเนี้ย ต้อง lowrider ต้อง lowrider หน่อยๆนิดนึงสวัสดีครับ สวัสดีครับ โคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักมาก น่ารัก น่ารัก มีเบรกมือด้วย <laughs> เย่ นี่ต้องอย่างนั้นอะต้องอย่างนั้นอะ สวัสดีครับ โคตรน่ารักเลยอ่ะ ชอบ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 
นะไปขับเล่นได้นะ
โอ้รถติด ติดคนขนาดนี้ ขับไม่ไหวแน่นอน อะไรเนี่ย สวัสดี มันเรื่องอะไร โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ คาเกตว่า รอว่ะ เรียบร้อยครับ เป็นบรรยากาศงาน งาน Connection ก็อย่างที่บอกแหละ ก็ นี่คือบรรยากาศงานคร่าวๆ ผมมาคนสุดท้ายเลย เรียกว่าติดงาน เยอะมากช่วงนี้ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ติดตามได้ เดี๋ยวฝากกันติดตามกันต่อไปนะ ขอตัว เปียกหมดแล้ว <laughs> เปียกชิบหายเลย โอ้โห พระเจ้า เปียกฮะ เปียกจริง